ลืมชลบุรีไม่ได้อยู่แล้ว
เอาพูดพูด
คือมันก็เหมือนบ้านที่สองของยิมกับครอบครัวครับผม
ป๋าบ๊อบจะร้อง ป๋าบ๊อบจะร้อง
ก็ไม่มีอะไร เหมือนว่า
ป๋าบ๊อบจะร้องป๋าบ๊อบจะร้อง
ขอบคุณในทุกๆคนนะครับ เหมือนที่รักครอบครัวแล้วก็ให้การสนับสนุนยิมมาตลอดนะครับผม แค่นี้
เอาเมีย
เอาเรามาลองมาลองมาเรียกชื่อวรชิตกันหน่อยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะหนูก็ไม่มีอะไรหนูขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่รักลูกหนูเหมือนลูกตัวเองเนาะ
อ่าเรามาวรชิตหน่อยครับ
อ่า ใช่ใช่ก็ยังไงก็ให้รักรักน้อยๆก็ให้รักนานๆรักไปเรื่อยๆอะ
ขอบคุณ โอ้สุดยอดเดี๋ยวนิด
สายันมาแล้ว
วันนี้ลูกอาจจะอยู่สิงคโปร์อาจจะไม่ไม่รู้เนาะแต่ว่าเดี๋ยว
ถ้ามีโอกาสก็จะพามาอยู่ครับ
อ่าถ้ามีโอกาสก็จะพามาแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้หนูขอหนูจะส่งให้ยิมเนาะขอบคุณมากค่ะขอบคุณแทนยิมค่ะ
เอามาถ่ายรูปหน่อยอ่า
พวกมึงด้วยมาถ่ายหมดใครจะถ่าย
เอามาถ่ายรูปถ่ายถ่ายรูป
มามามา